วันนี้ครับพาทุกคนมาดูบ้านที่เป็นบ้านพักอาศัย สอง ชั้นนะดูเป็นแนวทางแล้วปรับแบบรูปแบบการใช้งานในลักษณะของตัวเองนะครับบ้านหลังนี้ใช้รหัสแบบ สอง บี อาร์ สองสี่ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำพื้นที่โรงจอดรถครัว ห้องรับแขกครัวไทยด้านนอกเขามีมาด้วยนะครับหลังนี้ออกแบบมาด้วยแล้วก็โซนห้องน้ำก็มีงานดีไซน์ของอ่างแช่ตัวด้วยหน้ากว้าง สิบหก เมตรลึกจากหน้าบ้านถึงหลังบ้านนะครับสิบสอง เมตรนะครับพื้นที่ใช้สอยรวมทั้งหมด สองร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางเมตรงบก่อสร้างอยู่ที่ สี่ ล้านบาท ดูพื้นที่ตรงนี้ก่อนตรงนี้สามารถจอดรถได้หนึ่งคันนะถ้าเป็นรถยนต์นะครับจอดรถได้หนึ่งคันอาจจะมีมอเตอร์ไซค์อีกสักสองคันได้พอดีนะครับก็จะเชื่อมกับบริเวณของโซนครัวที่สามารถเดินขึ้นไปด้านบนตรงนี้ได้เลยแล้วก็ช่องบานเปิดตรงนี้จะเป็นช่องของครัวด้านบนอีกซึ่งบ้านหลังนี้มีครัวสองจุดนะครับ พื้นที่ต่อไปนะครับก็เป็นโซน พื้นที่ของโถงรับแขกนะครับตรงนี้เขาใช้เป็นประตูแบบลักษณะของบานสวิงนะเห็นไหมแล้วเขาก็ตีเป็นบานฟักนะครับตีเป็นบานฟักแล้วก็ทำให้ตัวเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบเป็นกรอบหน้าต่างอะไรประมาณนี้เข้ามาแล้วก็จะเป็นโซนรับแขกซึ่งโซนนี้ก็เดี๋ยวอนาคตก็จัดโซฟงโซฟาวางเข้ามานะครับใช้กระเบื้องลายหินอ่อนนะครับมีจุดปลั๊กจุดสัญญาณโทรทัศน์มีช่องบานเปิดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็เดินเข้าไปด้านในอีกโซนหนึ่งนะจะเป็นโซนของห้องครัวครับตรงนี้ใช้เป็นครัวที่จริงจังมากขึ้นมีเคาน์เตอร์ pantry นะครับตรงนี้เตรียมอาหารลิ้นชักเก็บของอ่างล้างมืออ่างล้างจานอยู่ตรงกับบริเวณที่ระบายอากาศได้ดีโคมไฟระย้าก็ดูมีความสวยงามเข้ากับพื้นที่ที่ใช้งานตรงนี้ด้วย ซึ่งตรงนี้ก็เป็นครัวที่แบบอุปกรณ์ fitting เขาเยอะนะเนี่ยเปิดออกมาปุ๊บก็สว่างช้อนได้แก้วมีดอะไรต่างๆสามารถเก็บเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูโซนที่เราติดค้างกันเมื่อกี้หน่อยซึ่งมันเป็นครัวครัวไทยหลังบ้านแล้วก็จะเชื่อมกับบริเวณภายในตัวบ้านโดยเราจะออกจากทางนี้นะครับด้านในตรงนี้นะครับมันเป็นลักษณะเหมือนแบบตัว L อะครับพื้นที่เขาจะเชื่อมกันนะเชื่อมไปฝั่งนู้นก็ได้ ตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ครัวเล็กๆเบาๆเตรียมอาหารอุ่นอาหารวางเตากุ้งเตาแก๊สอะไรได้หมดเลยนะครับประตูก็จะออกไปด้านนอกซึ่งตรงนี้เหมือนจะออกไปซักล้างด้านนอกนะครับตรงนี้ออกซักล้างได้เลยเป็นบริเวณหลังบ้านตรงนี้ ยังจะไม่เชื่อมภายในตัวบ้านนะห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำรวมเลย ห้องน้ำรวมไปเลยนะครับ ก็งานดีไซน์ก็สามารถใช้งานได้ในประสงค์มีโซน shower มีโซนทำธุระส่วนตัวครบหมดเลยใช้เคาน์เตอร์อ่างล้างมืออ่างล้างหน้าแบบที่เป็นเคาน์เตอร์สำเร็จนะครับสำหรับแขกที่มาบ้านเนาะห้องนี้ก็สามารถแยกกันใช้งานถ้าใช้งานกันหลายๆคนมาใช้งานโซนนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องนอนชั้นหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะอยู่พื้นที่ตรงกับโซนครัวเลยก็จะเป็นห้องนอนสำหรับแขกเราเริ่มที่จะเห็นพื้นที่ห้องนอนเนี่ย master ที่อยู่ด้านล่างแล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวลูกค้าก็เตรียมติดตั้งอุปกรณ์อะไรต่างๆอยู่เนาะห้องนี้ครับห้องน้ำในตัวซึ่งผมจะบอกว่าห้องน้ำในตัวเนี่ยบางครั้งเนี่ยฟังก์ชันไม่จำเป็นต้องจัดเต็มขนาดนี้ก็ได้นะมีอ่างแช่ตัวเคาน์เตอร์สำเร็จนะครับแล้วพื้นที่เขากว้างมากใช้ rain shower ที่เป็นลักษณะของสีดำก็ดูมีความเป็นโมเดิร์นด้วยดูดีมากนะครับแทบจะเป็นห้อง master ในชั้นหนึ่งเลยบางครั้งเราอาจจะไม่ได้อยากจะขึ้นไปนอนชั้นบนอ่ะถ้าเป็นผู้สูงอายุอะไรเงี้ยเราใช้ห้องนอนนี้ได้เลยนะ แล้วก็มีห้องเก็บของใต้บันไดนะครับตัวนี้ก็ใช้พื้นที่ใช้สอยให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยตัวนี้นะครับเราสามารถเดินเข้าไปโดยที่เราไม่ต้องก้มได้เลยนะครับก็เปิดประตูเข้าไปเก็บของอะไรที่ไม่จำเป็นซ่อนพวกเครื่องดูดฝุ่นอะไรต่างๆเก็บไว้ซ่อนสายตาไว้แขกมาก็จะช่วยให้บ้านเราเนี่ยดูเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับ ตัวลักษณะของวัสดุปูพื้นนะครับเราจะใช้เป็นตัว เอ พี ซี นะครับหลังนี้แล้วก็จบด้วยงานคิ้วจมูกบันไดแล้วก็บัวกันเปื้อนต่างๆก็ดูมีความสวยงามด้วยทำให้ตัวพื้นที่นี้ก็ดูน่าใช้งานด้วยนะครับตัวราวจับก็เป็นงานไม้นะแล้วก็เป็นเหล็กดำเนี่ยดูดีมากนะครับความแข็งแรงก็มีด้วยลูกค้าอยากจะดีไซน์ได้หมดเลยปรับเปลี่ยนได้ชอบงานไม้หรือเป็นราวเหล็กดำราวกระจก temper ปรับเปลี่ยนตามความชอบของลูกค้าได้เลยนะครับมีช่องแสงช่องบานเปิดตัวนี้สามารถเปิดให้ลมเข้ามาได้ก็ทำให้พื้นที่มันโปร่งโล่งสบายเวลาเราใช้งานก็ไม่อึดอัดด้วยนะแล้วมองขึ้นไปด้านบนนี่เราก็จะเห็นโซนที่เป็นช่องเปิดอีกแล้วทำให้พื้นที่เนี่ยตรงนี้มันดูโปร่งนะครับแล้วก็พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็จะเป็นโซนของห้องนอนทั้งหมดแต่เราจะให้ทุกคนดูโซนของห้องนอนแขกก่อนครับก็คือฝั่งนี้ห้องนี้นะครับก็เป็นห้องนอนแขก ฟังก์ชันการใช้งานเป็นห้องนอนแขก แต่เขาเชื่อมกับระเบียงหน้าบ้านซึ่งประตูอยู่ด้านนอกนะคล้ายๆเป็นแบบระเบียงแบบ service air อะไรอย่างเงี้ยนะก็สามารถใช้งานได้อะไรได้ service air ได้หมดเลยแล้วก็ถ้า ลูกค้าอยากจะเพิ่มเติมที่เป็นแบบทำเป็นราวงานราวแล้วก็เพิ่มงานตรงนี้เข้าไปเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับก็ดีไซน์ได้เพิ่มงบประมาณเข้าไปห้องนอนต่อไปนะครับก็คือติดกันเลยซึ่งก็เป็นห้องนอนแขกเหมือนกันไม่ได้มีห้องน้ำในตัวงานดีไซน์ก็จะคล้ายกับห้องนี้เลยนะครับมีบัวกันเปื้อนอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วแต่ว่าลักษณะของพื้นก็จะใช้เป็นกระเบื้องทั้งหมดนะเชื่อมกับโซนที่เป็นห้องนอนทั้งหมดเลยนอกเหนือที่เป็นพื้น เอ พี ซี ก็จะเป็นพื้นของโซนบันไดเท่านั้นเองนะครับห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำรวมห้องน้ำรวมก็มีโซน shower อ่างล้างมืออ่างล้างหน้า เคาน์เตอร์โถสุขภัณฑ์แบบชิ้นเดียวนะครับมีโถสุขภัณฑ์แบบชิ้นเดียวโซน shower ไม่ได้มีฉากกั้นเท่านั้นเองโทนสีก็จะคล้ายกับห้องด้านล่างเลยนะครับส่วนด้านซ้ายมือของผมตรงนี้ก็จะเป็นห้องพระใช้ประตูแบบบานแขวน สามารถใช้ว่าเดี๋ยวอาจจะเป็น built-in ก็ได้ดีไซน์เป็นชั้นวางพระที่เป็นแบบ built-in แล้วก็ห้องสุดท้ายครับจะเป็นห้องนอน master ก็จะมีความกว้างขึ้นขยับเข้ามาก็จะเป็นโซนที่อาจจะเป็นโซนแต่งตัวแล้วก็เชื่อมกับห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำใช้งานภายในตัวด้วยก็งานดีไซน์ก็จะเหมือนกับห้องข้างล่างเลยโทนสีนะตัวเคาน์เตอร์อ่างล้างมืออ่างล้างหน้าแบบสำเร็จนะครับตัวโถสุขภัณฑ์แบบชิ้นเดียวแล้วก็มีอ่างแช่ตัวซึ่งบางครั้งเนี่ยในแบบที่เราออกแบบมาเนี่ยไม่ได้มีอ่างแช่ตัวก็มันจะตีเป็นงานเพิ่มไปแต่ถ้าลูกค้าต้องการตั้งแต่แรกอยู่แล้วสามารถดีไซน์ได้เลยนะครับว่าห้องน้ำ ห้องนี้เราจะวางอ่างแช่ตัวบอกทางสถาปนิกได้เลยครับเราออกแบบให้ลูกค้าทันทีแล้วก็จะดีไซน์ในเรื่องของขนาดห้องให้มันเหมาะสมกับการใช้งานด้วยนะครับ จบแล้วนะครับกับบ้าน สอง ชั้นที่สร้างในอำเภอภูพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับบ้านหลังนี้ใช้รหัสแบบ สอง บี อาร์ สองสี่ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สี่ห้องนอน สี่ ห้องน้ำมีโซนครัวครัวฝรั่งครัวไทยแล้วก็พื้นที่โรงจอดรถโถงรับแขกพื้นที่ใช้สอยรวมทั้งหมดนะครับอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางเมตรหน้ากว้าง สิบหก เมตรลึก สิบสอง เมตรนะครับสร้างในปี สองพันยี่สิบสาม ถ้าใครสนใจแบบบ้านนะครับสามารถทักเพจบ้านรักได้เลยนะครับเรารับงานทั่วประเทศรวมถึงงานออกแบบด้วยนะครับลูกค้าต้องการแบบไหนสไตล์อะไรแจ้ง reference ให้กับทางสถาปนิกได้เลยจะได้ออกแบบตามตรงตามความต้องการของลูกค้าได้มากที่สุดนะครับวันนี้ผมและทีมงานต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ